ใช่ครับ
ถูกดีนะ
เป็นไงบ้างครับคอนเสิร์ตสนุกไหมครับ
ยัง
เอาเริ่มสิครับ
ยังไม่เริ่มก็เอาละ
ครับ
สวัสดีครับทุกคน
เอาล่ะสวัสดีทักทายก่อนครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราพีเบก้าครับ
ครับเป็นไงบ้างความพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตวันนี้
โอ้เต็มร้อย
ใช่ครับ
เต็มร้อยให้เท่าไหร่
ตู่ ตอนนี้ก็พร้อมมากๆแล้วครับเพราะเราก็ซ้อมกันมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เราว่าวันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้น ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยเราถือว่าพร้อมมากๆครับเพราะว่าวันนี้คือวันโชว์แล้วเนาะ
ใช่แต่เชื่อว่าหลายๆอย่างแบบทุกคนจะจอยม่วนไปกับพวกเราได้เพราะมีแบบอะไรที่มัน
เข้าถึงได้ง่ายมากเลยครับ
มีความ nostalgia
nostalgia
ความรู้สึกวัยเด็ก nostalgia ความรู้สึกวัยเด็กย้อนรำลึกอะไรเงี้ยครับ
เป็นความแบบอะไรที่ทุกคนน่าจะต้องแบบเข้าถึงอะไรเงี้ย
จริง
อยากให้ทุกคนอินม่วนไปกับมันครับ
จริงอาจจะด้วยความที่ว่าแบบว่าคริสสิงห์ออฟกันเตนิวอยู่บนคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยมากๆคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยท้าทายพวกเรานิดนึงเพราะว่าพยายามอยากจะหาอะไรที่มันแปลกใหม่
ใช่ใช่
ที่แบบว่าหลายๆคนแบบอาจจะไม่เคยเห็นพวกเรา6คนทำอะไรแบบนี้
ใช่
ซึ่งขนมาเต็มที่เลย
ใช่เพราะว่าพวกเรา6คนน่ะแปลกครับ
ครับ
แล้วตามครับตามคอนเซปต์ด้วยมันเป็นวัดไงงานวัดใช่ไหมมันคือแบบเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับ
มันมีอะไรอยู่บ้างสำหรับคำว่างานวัด
โอ้ยเยอะแยะเลย
เยอะเลยก็เรานึกถึงอะไรล่ะ
พระไหมครับมีพระ
พระก็มีพระก็มาถ่ายรูปกับเราวันนี้
มีพระมาถ่ายรูปกับเรา
ก็มีแฟนคลับแต่งตัวเป็นสังฆทานมาแล้วด้วยนะฮะ
ใช่
ของพระ
ตรงคอนเซ็ปต์มาก
มีลูกนิมิตไหมลูกนิมิต
ลูกนิมิตยังไม่เห็นนะ
ลูกนิมิตเห็นแล้วแต่ว่าเป็นรูปแบบที่คาดผมของน่าจะเป็น baby มั้งอยู่ตรงเป็นรูปเป็นเม็ดอยู่ตรงนี้
แต่ว่าผมรู้เลยว่าเดี๋ยวพวกพี่ๆนักข่าวพอถึงเวลาที่คอนเสิร์ตเริ่มจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ไปเปลี่ยน
อ๋อใส่หน้ากันเร็วมากเลยนะ
ไม่ก็เปลี่ยนที่ไปอยู่ฝั่งนู้น
เปล่าไม่
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
มันใกล้กันมันใกล้กัน
เข้าใจได้เข้าใจได้
อย่าให้รู้นะว่าใครไป
อย่าให้ฉันรู้นะ
เข้าใจได้
แต่ละคู่เตรียมโชว์ของมันยังไงท่านใน part คู่กัน
พูดถึงคู่ของตัวเองกัน
แต่จริงๆต้องเท้าความก่อนว่ารอบนี้คือเราอยากจะพยายามทำให้มันเป็นแพ็ค6คนนี้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้มีการแบบแยกแบบสุดไปเลยอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่า คอนเสิร์ตพีเบก้าเนี่ยทุกคนก็จะมีปล่อยซิงเกิลปล่อยเพลงของตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโชว์ในแต่ละคู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับของคริสสิงห์เหมือนเดิมเน้นร้องครับ
นึกว่าพี่สิงห์จะลงไปถ่ายรูปให้
เอาจริงๆอ่ะผมเสนอตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า ตั้งแต่ที่คิดธีมคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเอาเงี้ยพี่เล่นกันไป5คนเดี๋ยวผมลงไปถ่ายรูปให้
มันจะไม่สมบูรณ์สิมันจะไม่สมบูรณ์
ไม่ได้
ทุกคนเอานะแต่พี่ถามไม่เอา
ใช่แล้วเราของพี่ออฟกันล่ะครับ
ของเราก็เน้นความน่ารักอยู่แล้วเน้นความเต้นเน้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จอย
ดูจาก
ม่วน
กันที่มาสัมภาษณ์ก็เข้าใจว่าน่ารักเลย
ใช่ไหมล่ะน่ารักเบอร์เซ็กซี่อ่ะ อย่าแกเราดู
เดิมนะนี่
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเข้าธีมแล้วไงเป็นธีมงานวัด
แต่จะเป็นวัดที่ไหนอย่าต้องดู
อยู่ในวัดเซ็กซี่มากไม่ได้
ใช่
ก็คือวัด
ของ
แต่นิวล่ะ
เป็นความ
เป็นความลับครับ
เล่นวันนี้
โอเค
เป็นความคาดเดาไม่ได้เลยกัน
คาดเดาไม่ได้ คาดเดาไม่ได้ที่หมายถึงพี่เต
นิวครับ โอเค
หวานปนขมนะครับหวานอมขม
หวานอมขมกลืน
อย่างไรคนกังวลว่าจะร้องมากกว่าโชว์พูดหรือว่าจะพูดมากกว่าร้อง
ผมว่าเท่ากัน
พอดีมาก
ผมว่าเท่ากันเลย
พอดีมาก
มีพูด มีร้อง
มีเต้น
มีเต้นคือมันครบแล้วมีเล่นด้วยใช่เพราะว่าเวทีเราสวยมาก
มีเล่นด้วย ได้พูดหน่อย
อยากโชว์เวทีเหมือนกันวันนี้
มันนี่นะ
อะไรนะครับ
รู้ได้ไงอะมัน
ใช่
หรือเปล่า
มันมีโพสต์
อ๋อ
เขาตอนเขาซื้อบัตรไงเพื่อนเขาต้องเลือก
ตอนซื้อบัตรไม่มีผังเวทีเหรอ
โอเคโอเค
บอกเลยว่าความอลังการของเวทีนี้คือสมถา
ใช่
มาก
สถานะ
สมฐานะของสถาพรด้วยครับ
หลายคนสถาปนาว่าเราเป็นรุ่นเสาของ GMMTV เรารู้สึกไง
มันกดดันไหม
ก็น่าจะเล้าๆหน่อยนิดนึงครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ ก็ถือว่าเราก็โตมาด้วยกันโตมากับ GMMTV อะไรอย่างเงี้ยครับก็อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ทำตามอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรที่มันไม่ดี
ก็อย่าไปทำ
ก็อย่าไปทำตามอะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
แต่จริงๆผมว่าพี่เบก้ารอบนี้ไม่ได้ต้องการอะไรมากต้องการให้ทุกคนมีความสุข
จอย
แล้วก็มีเสียงหัวเราะก็พอ
จริงอันนี้จริงๆแบบเหมือนแบบ ช่วงแบบแรกๆที่ทำคอนเสิร์ตมันจะมีความแบบห่วงว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงอย่างวันเราจะต้องเป็นแต่อันนี้เรารู้สึกว่าเราห่วงว่าเออเราอยากให้ทุกคน joy ไปด้วยกันสุดๆอะไรเงี้ยเออมันเป็นความตั้งใจ
มันกดดันไหมอ่ะโอ้โหสาม
คาดหวัง
ระดับตำนานแล้วแบบ
รุ่นน้องดูอยู่
คือตอนแรกอะตอนคิดคอนเซปต์อะกดดันพูดตรงๆเลย แต่ว่าพอคอนเซปต์ออกมาแล้วอะมันทำให้เรา
เป็นร่างแล้วมัน
ให้มันแบบเราก็เลยผ่อนคลายแบบเยอะมากๆครับแล้วมันเป็นสิ่งที่มันเป็นตัวเราทั้ง
สบายใจ
6 คนด้วยเราแบบเราประชุมกันมาแล้วอะไรกันมาแล้วฮะ
สิงห์บอกถาม เป็นตัวเรา สิงห์บอกเป็นตัวกูหรือเปล่า ไม่
สิงห์ก็ต้องพยายามเป็นหน่อยต้องพยายามเป็นหน่อยเราต้องดึงมันเข้ามาอยู่
เป็นนะ
จะเป็นให้ได้เลยตากล้องอาจจะเป็นให้ได้เลย
แต่ว่าทุกคนน่าจะสนุกกับคอนเสิร์ตนี้มากๆครับ คิดว่านะครับ
แต่น้องๆมาดูเยอะนะคะ
จริงเหรอ
เขาบอกว่า
อาทิเช่น
มันต้องมีแหละ
เออมันต้องมีบ้างแหละเออ
ภูวินไปดูคนอื่นเนอะ
ภูวินบอกว่าพี่วันที่ 22 พี่ว่างไปดูคอนเสิร์ตนี้กับผมไหมอะไรนี่บอกว่างว่างไปดิ
เออว่าไปดิ
ซึ่งก็คือวันที่
22 มีนาตอนแรกนึกว่า 22 เดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้กดดันเรื่องว่าน้องๆมาดูหรืออะไรอย่างนี้หรอกครับ แต่ว่าคืออย่างที่บอกไปว่าเราอยากพยายามหาสิ่งใหม่เพราะว่าคริสสิงห์ออฟกันเตนิวอ่ะคืออยู่บนคอนเสิร์ตด้วยกันมานานมากๆแล้วแล้วไปกดดันว่าเราจะทำยังไงให้มันแปลกดีให้มันใหม่ดีอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ครับ ครับสิ่งที่กลัวอย่างเดียวคือจบคอนเสิร์ตกลัวน้องไม่เคารพแค่นี้ แค่นั้นเอง
ก่อนหน้านี้คือน้องเคารพทุกคน
ก็ไม่นะ
ก็ไม่เออจริงว่ะ
เสมอตัว
เออผมลืมคิดไป
อ๋อน้องมันไม่เคารพเราแต่แรกแล้วหรอ
มึงเพิ่งรู้เหรอครับ
โอ้ย
ครับ
อ่ะอย่างเป็นคนเป็นห่วง
ครับ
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 อยู่เข้ากลาง
เข้าเลยเข้าเลยอ่ะแถลงไปแถลงพูด
ครับผมก็ไม่ร่างกายนิวตัวนิว ก็เล่าแบบสั้นๆนิดเดียวก็คือเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบครับผมก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็คือกล้ามเนื้อหัวใจมันบวมเนาะอักเสบแล้วมันก็เลยบวมนี้พอมันบวมปุ๊บมันก็จะทำให้แบบการเต้นของหัวใจไม่ค่อยดีนะครับก็ตอนนี้ก็รักษาไปเรื่อยๆเนาะก็ด้วยการให้สเตียรอยด์ใช่ไหมครับก็หัวใจมันก็อาจจะแบบค่อยๆหายบวมไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ก็หายบวมไปเยอะแล้วแต่ว่ายังบวมอยู่ครับผมก็หัวใจยังเต้นแบบยังไม่ปกติแหละแต่ว่าวันนี้เต็มที่แน่นอนเต้นได้ครับผม
แต่คุณมีตัวช่วยดีด้วย ตัวช่วยคุณก็ดีมาก
โอ้ผมใช้ Samsung Galaxy Watch ในการกด เอาดีสิฮะ
ไม่คิดว่าตัวช่วยเนี่ยจะส่งให้เต
กูที่ประคองไม่ประโยชน์เลย คอยประคองแล้วก่อน
อ๋อเดี๋ยวไม่คือหมายถึงว่า
ชมแต่นากา
ก็ดูก็คือหมายถึงว่าก็คือ
มึงลืมไปเลย
อันนี้ก็โจงไวผมก็ตอบไว
ไม่รู้เรื่องเลย
ก็เนี่ยครับก็ประมาณคือตอนนี้หัวใจมันยังบวมอยู่ครับก็วิธีรักษาเนี่ยก็คือการพักผ่อนเท่านั้นนะครับแต่ว่าบังเอิญเรามีคอนเสิร์ตแล้วก็เราก็คุยกันแล้วว่ามันไหวไหมซึ่งเราก็คุยกับหมอปรึกษากับหมอแล้วก็กับทุกคนอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไหวแล้วก็การซ้อมการอะไรก็รู้สึกว่าเราเป็นไปได้แล้วก็ตอนนี้ก็คือตอนซ้อม run through หรือว่าอะไรจริงๆก็คือมันก็เป็นไปได้หมดเลยคือมันสนุกแล้วก็ม่วนจอยเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรขาดไปครับผม
ตอนแรกก็เกือบแล้วนะ
เกือบอะไรครับ
เกือบไม่มีวันนี้
ไม่ได้คนที่ช่วยประคอง
เป็นไงบ้าง
save เขายังไง
ประคองตัวเองก่อนนะ ไม่ก็คือเราก็ต้องคอยดูแหละเหมือนเวลาเราแบบหันซ้ายหันขวาก็ต้องดูว่าเขาแบบเหนื่อยเนี่ยเพราะบางทีแบบเต้นๆไปสักพักเขาจะ heart rate ขึ้นพอ heart rate ขึ้นก็จะ
คือ
ก็ต้องแบบต้องเขาเรียกว่า
ต้องพักคือความรู้สึกมันเหมือนแบบความรู้สึกเหมือนแบบพี่ๆกำลังวิ่งอยู่ตอนที่แบบวิ่งเร็วสุดๆแล้วแบบ heart rate แบบ170ใช่ไหมครับแต่ผมมันถ้าเกิด heart rate ขึ้นประมาณแค่แบบ140อ่ะมันก็จะความรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่170อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ความเร็วนะหมายถึงว่าหัวใจเต้น คือความรู้สึกมันจะเป็นอย่างนั้นครับแล้วมันก็ต้องแบบมันจะแบบเหมือนมันจะตายครับมันหายใจไม่ทัน
ไม่ใช่ มันไม่ใช่จะตาย มันเหนื่อย
มันเหนื่อย
เลยต้องนั่งพักเลยต้องนั่งพักคือเวลาที่นิวเหนื่อยมากๆ หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเบรกครับ เบรกแบบ5 นาทีกินน้ำอะไรให้แบบลงมาก่อนแล้วก็อ่ะซ้อมกันต่อประมาณนั้น
แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่มีปรับเปลี่ยนโชว์ไหมว่าให้
ตอนแรก
เคยมีปรับครับ แต่ว่าตอนนี้ปรับกลับมาเป็นเหมือนใกล้ๆเดิมแล้วครับ
ใช่
เพราะว่าบางท่าอะไรเงี้ยแบบต้องกระโดดเยอะอะไรเงี้ยครับมันไม่สามารถทำได้เพราะว่าหัวใจมันก็จะแบบว้าวว้าวว้าวครับ
เพราะมีคนเพราะว่าคนลืม
อะไรนะคะ
หรือมีคนทำแทนไหมตอนกระโดด
จบไหมเพราะว่าถ้าสมมติถ้าพี่นิวเขาแบบพักมึงเรา100อยู่เราเพิ่มไป2
รอบนี้เขาแบบสนิทกับร่างกายมากขึ้น
เอาพัดตัวเองให้ถึงก่อนก่อนที่จะไปช่วยพัดคนอื่นอ่ะ
ตอนแรกสองคนนี้จะต้องกระโดดก็ต้องเปลี่ยนเป็นให้พี่ๆแดนเซอร์ช่วยๆกันโดดแทนอะไรเงี้ย
เราให้ฝั่ง
ฝั่งพี่สิงห์กับพี่จะกระโดด
พี่สิงห์เขาคล่องตัวมาก
เฮ้ยผม อะไรนะ พี่ว่าอะไรนะ
จะให้พวกผมสองคนเต้นเหรอ
รับจบแทน
นี่ไง
แต่ผม
ปกติเขาจะไอ้นี่
หรือเราตัดเต้นออกไปเลยดีไหมฮะ
อย่าเพิ่งเลยวันนี้ก็ทำให้เต็มที่แล้วกันทุกคน
ใช่คือวันนี้คือ
วันนี้เป็นผลงานของเราแล้วกันว่าให้การเต้นคิด
ใช่
วันนี้คือ
เราให้เกียรติแดนเซอร์ดีกว่าคือเราไปเต้นเยอะอะแดนเซอร์เขาเราแย่งซีนนะ คือเราจ้างเขามาเราควรให้เกียรติเขาเราก็นึกออกว่าเขาทำงานกับเรามานาน
คอนเสิร์ตพีเบก้าเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนั้นแหละ
จริงๆแม่เห็นแฟนคลับที่เขาตามเรามาตั้งแต่รุ่นแรกๆจนวันนี้เขาก็ยังอยู่
โอ้ยดีมากเลย
โอ้ย
ดีใจ
ยิ่ง
ครอบครัว
แบบของบ้านคริสอะ
อุ่นมากอุ่นหนาฝาคั่ง
ครับผมก็มีด้วยความที่คุณป้าคุณยายอะไรมาดูเยอะอะไรเงี้ยครับไม่รู้ว่าบางทีมาจากโกลเด้นซองด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบว่าดูแบบเอ๊ะแปลกตานิดหน่อย
ไม่พ่อแม่น้องอะไรนะน้องที่
อ๋อน้องมาร์ช
น้องมาน้องมาร์ชเออใช่ป่ะ
ก็ตอนนี้เขาไปเรียนต่ออยู่ต่างประเทศ
โอ้ไม่แต่ยังจำได้เลยแล้วแต่เหมือนแบบเขา
ตั้งแต่ตัว
ได้เห็นมาได้รู้สึกแบบเรายังอุ่นใจแทนแล้วแบบ support กันมาตั้งแต่ตอนนั้นกี่ปีแล้วนะแบบนานมากเลย
ตั้งแต่7 ขวบอะ
60 กว่าปีได้
โอ้โหผ่านมาแล้ว60 ปี
ผ่านมาแล้ว60 ปีเหรอ
แล้วพี่จะเอาอะไรกับพวกผม
ก็ไม่ก็พี่ก็ถามไปเรื่อยๆ
ครับครับ
ตอบแบบนี้ก็เอาโอเคได้
พี่ก็เลยถามว่าจะร้องมากกว่าหรือจะคุยกันเยอะมากกว่า
เขาเท่ากัน
เขาเท่ากัน
พอๆกันเลยครับ
คุณคาดหวังโชว์น้องกันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดูจากเสื้อไม่จากเสื้อเลยไม่รู้หรอกเขาจะโชว์แนวไหน
เราก็มีการมา adapt กับงานวัดไง มันจะไปได้แค่ไหน
คือหลายคนแบบว่าเอ๊ะแบบชุดน้องกันโชว์น้องกันจะ adapt ยังไงกับงานวัด
ไอ้จริงก็ตามๆพี่ๆเพื่อนๆเขาไป
ก็เอาให้แต่พอดีอย่าให้พระดุ้งมากก็อยู่ในวัดอะแบบว่าเราเป็นโชว์ในวัดอะเดี๋ยวพระจะดุ้งเกิน
ใช่เราก็ตามๆเขาไปครับ
มีไหมแบบว่าเราเตรียมไว้แล้วแล้วห้าคนนี้แบบ
จึงแน่นอน
คือเมื่อวานอ่ะตอนที่เราอะไรนะซ้อมกันเสร็จ run through กันเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะมาถามว่ามีแก้อะไรไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีชุดหนึ่งที่กันอยากใส่มากแต่ว่าตอนแรกมันใส่ไม่ทันและทีนี้พอมันต้องมีเพิ่มชุดขึ้นมากันก็เลยเสนอไปว่าเดี๋ยวเราจะใส่ชุดนี้
ใช่เพราะมันเป็นชุดที่ค่อนข้างแบบเซ็กซี่
แต่ก็เลยไม่รู้ว่ามันยังไงก็ต้องรอดูว่าวันนี้จะได้ใส่
ใช่ถ้าการใส่ชุดนั้นทุกคนก็ต้องใส่ชุดเหมือน
ใช่ไงก็เลยโดนเบรกไง ใช่
มีสะกิดไหม
มันก็เลยบอกว่าแล้วเพื่อนๆล่ะมันจะไหวกันเหรออย่างเงี้ยครับ ตอนนี้
แต่น้องกันเตรียมมา
ของพี่เขาของพี่บอล
ใช่
ซึ่งเตรียมมา6ชุดพอดีทุกคน
ไม่แน่ใจนะ
หลายชุดหลายชุดหรือว่าหลายชุด
จริงๆมันมีชุดสำรองสำหรับ
มีชุดสำรอง แล้วเป็นไงบ้างก่อนหน้านี้คือตอนที่จองบัตรเรากังวลว่าจะลงคนอยู่ดีก็โซเอามันต้องมีของพิเศษแล้วนะ
ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันครับถือว่าโชคดีมันอาจจะเป็นการรวมตัวครั้งแรกในคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกด้วยของพวกเราทั้ง6คนอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยอยากจะเห็นว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าอีพวกนี้มันก็อยู่มานานแล้วนะมันก็เลยแบบเฮ้ยถ้ามันแบบไอ้พวกที่อยู่มานานแล้วอยู่ด้วยกันมันก็คงจะเป็นวายอีกวายหนึ่งในบนคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับ
ก็อยู่อย่างมีคุณภาพ
มีมาเข้ามาบัตรโซเอามีตอบแทนเพื่อ สมนาคุณ
เนี่ยเราตอบแทนด้วยโชว์
ตอบแทนด้วยนี้เลยครับ
ใช่
ความสุขบนโชว์
ขอบคุณครับแต่ว่าโชว์ที่เราคิดมาในวันนี้มันเป็นโชว์ที่เรายังไม่เคยทำในหลาย ๆ part หลาย ๆ part เลย
คือถึงบัตรจะโซเอาไปแล้วแต่ว่าคนที่แบบซื้อไม่ทันก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ ยังซื้อออนไลน์ได้อยู่ตอนนี้ยังขายได้อยู่ตลอดเวลาซื้อได้ตลอดเวลาครับผม
แล้วมี guest ไหมคะ
จ๋า
มี guest
มี
มีแขกไหม
guest เป็นคนในทั้งหมดครับ
โอ้ย
เป็นพนักงานครับ
พนักงาน
ใช่
ประหยัดงบ
ใช่อ่ะจริงๆนะนี่พูดจริงๆนะเดี๋ยวไปดูว่าเขาจะอยู่ใน part ไหนบ้างครับ
ความสัมพันธ์ของเราที่เราเลือก guest มาเขาสัมพันธ์ยังไงกับเรานอกจากเขาเป็นพนักงานที่มีบัตรแล้ว
ก็เนี่ยเขาก็โตมาเขาโตมากับเราอ่ะ
ตอนนี้เราต้องระวังเพราะเขากำลังพยายามล้วงอยู่ว่า guest
ใช่ใช่
เราต้อง
รู้จักกันมานานรู้จักตั้งแต่
รู้จักกันมานาน
ทีมงานทำงานกันมานาน
กับกันต้องตอบได้
ฉันไม่หลุดหรอก
ยังไม่ได้ถาม
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง guest ที่เราเลือกมามันมีความสัมพันธ์กับ
ความสัมพันธ์เหรอครับ
ทำไมถึงเลือก guest เซตนี้มา
ครับ
guest เซตนี้เหรอครับ เอาเป็นว่าเราเลือกเนี่ยสิ่งที่เขาเรียกว่าเราเลือกสิ่งที่อยู่ถูกที่ถูกทาง เราเลือกเขามาอยู่ใน part ที่เขาสมควรอยู่ที่สุดและไม่มีใครแทนเขาได้
ถูก
ซึ่งเขาอยู่ใน part ไหนคะน้องกัน
part ไหนไม่รู้แต่ว่าเป็นพี่ๆที่กันชอบเมื่อก่อนเวลากันเข้าตึกบ่อยๆกันชอบไปเล่นละครกับเขา
พี่
ใช่จะไปเล่นแบบอู้เล่นบทบาทสมมุติอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เล่นกันแล้วพี่เขาแบบว่าเล่นได้ไงเราก็เลยเชิญมา
เกือบแล้วนะอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
เครียดเครียดรู้สึกไม่เคยเครียดเลยเครียดเหมือนจะโดนล้วงความลับ
รู้สึกปาดเหงื่อ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากบัตรออนไลน์ด้วยแล้วก็ฝาก
ขอบคุณ
โอเค ก็ฝาก PEBACA What a Concert สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็บัตรโซเอาเรียบร้อยใครที่อยากซื้อบัตรอีก แต่ว่าตอนนี้มันโซเอาไปแล้ว แล้วก็ดู live streaming ได้นะครับ ที่ Thai Ticket Major นะครับ สามารถซื้อได้เลย ตั้งแต่ตอนนี้ถึงกี่โมงเลยครับพี่นุ้ย
ซื้อได้เรื่อยๆครับ
ได้
ได้ตลอดเวลา
ยาวๆยาวๆยาวๆจนกว่าเธอจะคอนเสิร์ตจบอะครับ
ใช่แต่ว่าใครที่ซื้อแล้วเนี่ยมันมีแบบว่าใคร
ซื้อเก็บไว้ดูย้อนหลังได้
ก็ดูย้อนหลังได้
ใช่
คือซื้อได้ตลอดเวลาครับ
ครับผม
พี่นิวมีอะไรอยากฝากไหมฮะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณ
แฟนๆที่เขาให้กำลังใจ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เป็นห่วงมานะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมที่เข้าใจกันแล้วก็แบบให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ผมก็ยังไงคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ PEBACA นะครับผมพวกเราทั้ง6คนนะครับเต็มที่แน่นอนครับเดี๋ยวไปเจอกันแน่นอนไปเจอกันได้เลยครับ
โอเค เกือบดีละ
สะดุดตอนท้าย
นิดหน่อยนิดหน่อย
insert ของช่องวันไหมคะ มีไหมอ่ะ ยกมือนิดนึง